ครับผมสวัสดีครับนะฮะก็หัวข้อวันนี้นะครับนะไม่มีอะไรมากครับตลาดก็ลงมา 17 สัปดาห์แล้วนะครับ ดังนั้น ตั้งหัวข้อแบบสิ้นคิดนิดนึงนะครับนะ ตลาดมันคงขึ้นของมันเองนะครับก็ไม่รู้เหมือนกันว่าขึ้นเพราะอะไรเนาะนะครับก็ 17 สัปดาห์นะครับถือว่า สิ่งที่ผมคิดตั้งแต่แรกนะครับผมคิดว่าน่าจะลงประมาณ 13 สัปดาห์นะครับ ก็คือน่าจะลงแบบ bottom เมื่อประมาณแบบ ต้นเดือนกุมภาอะไรเงี้ยนะฮะ แล้วก็ ไม่น่าเชื่อครับนะฮะกุมภาพันธ์ยังลงอีก 4 สัปดาห์นะครับแล้วลงมาด้วยแบบเหตุผลส่วนตัวเรื่องส่วนตัวทั้งนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็น CPO ก็ดีนะครับ Gulf ก็ดี InTouch ก็ดีนะ แล้วก็ Delta นะครับเริ่มประกาศงบนะครับ AOT นะครับดังนั้น Blue Chip แต่ละตัวที่โดนมาแต่ละตัวเนี่ยนะครับนะก็เป็นเรื่องที่ผมเองก็ อึดอัดนะอึดอัดไม่ใช่ไม่อึดอัดนะครับดังนั้นเนี่ยการที่ลูกค้ามีปัญหานะครับแล้วเราคิดว่า แหน่สำหรับหุ้นไทยเนี่ยลงมามันก็น่าซื้อนอก blue chip น่าจะเสี่ยงน้อยกว่านะแต่ที่ไหนได้นะครับก็โดนเหมือนกันนะ ดังนั้น หลายๆท่านนะครับที่เห็น NAV ลูกค้าผมนะครับก็จะมีลูกค้า2ประเภทประเภทที่1คือลูกค้าที่มีหุ้นต่างประเทศไม่ได้มีปัญหาเลยแม้แต่คนเดียวนะครับที่มีปัญหาอยู่ก็จะมีแค่หุ้นไทยนั่นแหละครับเนี่ยซึ่งก็ทยอยซื้อในช่วง4สัปดาห์ที่ผ่านมานี่แหละนะครับก็เลยอึดอัดนะฮะอึดอัดแต่โอเคครับพอรู้พอเข้าใจเหตุและผลนะครับอ่ะเรามาดูกันครับหลายๆท่านเนี่ยนะครับอาจจะนึกไปทำนองที่ว่า คือแบบหุ้นไทยเราลงตามลำพังอะไรเงี้ยนะ ดังนั้นเนี่ยในความจริงก็อาจจะไม่ใช่แบบนั้นนะครับนะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับ นะฮะเราไปดูกันเลยครับว่าเหตุและผลคืออะไรครับ กราฟที่คุณเห็น นะครับก็คือจะเป็นกราฟ MSCI ทั้งหมดนะครับ โดยใช้มาตรฐาน MSCI มาเปรียบเทียบ นะครับ ก็ผมก็จะไม่เอามา คือผมก็จะไม่เอาไอ้พวกอะไรนะ จะไม่เอาแบบดัชนีมาเปรียบเทียบนะครับ เอา MSCI ไปเลยนะครับมาตรฐานเดียวกันนะครับ ก็ จะเห็นนะครับว่าจากปี 2024 ที่ผ่านมานะครับนะMSCI นะครับสีฟ้านะครับคือ MSCI World นะครับ นะเป็นตัวแทนของตลาดโลกนะครับนะฮะก็ปรับตัวลงในคืนวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับตามปัจจัยของตลาดหุ้นสหรัฐนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวเลขภาคบริการหรือแม้แต่แรงกดดันแรงขายในหุ้น United Health นะครับนะ United Health Group นะครับ นะก็กดดันดัชนีดาวโจนส์นะครับมันก็มี2เหตุผลนะครับที่ตลาดปรับตัวลงในวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ จะเห็นครับว่าสีแดงนะครับคือ MSCI Thailand นะครับ สีเขียวคือ MSCI สีเขียวคือ MSCI Indo ครับนะฮะ MSCI อินโดนีเซียครับสีเขียวนะครับ แล้วก็สีม่วงเข้มคือ MSCI ฟิลิปปินส์ครับนะฮะ จะเห็นครับว่าทั้ง 3 ดัชนีเนี่ยนะครับตั้งแต่เดือนกันยายนนะครับกันยาตุลาเห็นไหมครับว่า ทิศทางเนี่ย มันเป็นทิศทางที่เหมือนกันนะครับทิศทางเดียวกัน แล้วจะเห็นครับว่าจากปี 2024 เนี่ยทิศทางของตลาดอาเซียนเนี่ยนะครับคล้ายๆกัน อย่างอินโดฟิลิปปินส์เนี่ยเห็นไหมครับเขาก็ไปในทิศทางเดียวกันถูกไหมครับก็มีแต่พี่ไทยนั่นแหละคุณเห็นไหมครับว่ามีปัญหายังไงครับฟิลิปปินส์อินโดเราดูจากปี 2024 ก่อนนะ ฟิลิปปินส์อินโดเห็นไหมครับเขาขึ้นสีเขียวสีม่วงเขาขึ้นแต่ไทยเราขึ้นน้อยนะฮะเวลาลงลงกับเขาด้วยเห็นไหมฮะ เนี่ยแล้วก็เวลาที่จังหวะที่เขาขึ้นในปีที่แล้วก็คือเดือนกรกฎาคมเขาขึ้นแบบ V shape เขาขึ้นแบบ V shape แต่ไทยเรายังไม่ขึ้น แล้วมาขึ้นตามหลังเขาเห็นไหม เห็นไหมแล้วพอขึ้นตามหลังเขาเสร็จปุ๊บตลาดอินโดฟิลิปปินส์เขาจะจบรอบอยู่แล้วไทยเราทะลึ่งขึ้นเยอะกว่าเขานิดนึงนะครับเพิ่งจะรู้สึกว่าขึ้นนะฮะ สุดท้ายพออาเซียนเขาลงแล้วเรามาลงทีหลังเห็นไหมครับนะ ซึ่งไอ้ลงทีหลังเนี่ยผมพอเข้าใจแล้วว่ามันคืออะไรนะครับนะ แล้วก็มาลงตามหลังเข้ามาเห็นไหมครับจะเห็นนะครับว่าทิศทางหลักๆอ่ะคือทิศทางเดียวกันในอาเซียนดังนั้นเนี่ยไทยเราไม่ลงตามลำพังนะครับอย่าคิดแต่ลำพังว่าแบบประเทศเราห่วยนู่นนี่นั่น fund flow มันไหลออกทางอาเซียนนะครับดังนั้นถ้าเกิดหลักคิดของตลาดไทยเราก็คือคิดในมุมของอาเซียนด้วยนะครับไม่ใช่ว่าคิดแต่แนวรับแนวต้านคิดแต่ปัจจัยคิดแต่ข่าวสารในเมืองไทยนะครับผมคิดว่าคงจะไม่ขนาดนั้นแต่ถ้าเกิดดูอาเซียนเนี่ยมันก็ไม่ได้แปลว่ามันจะเป๊ะทุกวันแต่ถ้าเกิดคุณดูเป็นแนวโน้มคุณจะเห็นได้ชัดครับว่า MSCI Thailand MSCI Indo MSCI ฟิลิปปินส์เนี่ย ลงมาเหมือนกันแล้วลงมาตั้งแต่ตุลาแล้วนะครับดังนั้นตอนนี้เนี่ย ยังไม่มีสัญญาณปรับตัวขึ้น ใน3ประเทศนี้แต่รู้แหละว่าลงมา17สัปดาห์คล้ายๆกันนะครับขณะที่ปี 2025 ครับทุกท่านจะเห็นครับว่า ในภาพของMSCI World นะครับบวกประมาณ 3.65% นะครับ MSCI Thailand นะครับลบ 9.81% นะฮะ underperform สุดนะตอนนี้เทียบกันใน4ส่วนนี้นะ4ดัชนีนี้นะ MSCI นะครับอินโดกับฟิลิปปินส์พอๆกันนะครับแต่ก่อนหน้านี้ MSCI ฟิลิปปินส์ลงหนักกว่าแล้ว rebound กลับ ต่อมาก็เป็นอินโดแล้ว rebound กลับเห็นไหมฮะส่วนไทยเราก็ นะก็รู้กันเลยครับนะฮะตามสภาพไทยๆอ่ะเนาะ ดังนั้นก็คือ underperform ทั้ง Delta ทั้ง Gulf ทั้ง Intouch อะไรก็โดนกันไปนะครับในสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ นะก็เป็นเรื่องที่น่าเสียดายนะครับนะ ทีนี้เนี่ยมาดูครับว่าเหตุและผลคืออะไรครับ ในกราฟ 3 กราฟนี้ก็คือด้านซ้ายคือไทย MSCI ไทยนะครับไทยแลนด์ตรงกลางคืออินโดนีเซียด้านขวาคือฟิลิปปินส์จะเห็นนะครับว่าตลาดลงมา 17 สัปดาห์เนี่ยทั้ง 3 ประเทศนะครับ indicator ทั้ง 3 ประเทศมีความคล้ายกัน ดังนั้นภาพนี้คือภาพรายสัปดาห์นะครับดังนั้นมันก็ไม่ได้บอกครับว่าวันจันทร์จะขึ้น คือมันรู้แต่ว่ามันอยู่ในโซนต่ำใช่มันรู้แค่นั้นแหละว่าอยู่ในโซนต่ำแต่จะมีปัจจัยอะไรที่ทำให้เกิดสัญญาณกลับตัวเนี่ยอันนี้ต้องไปดูหน้างานแล้วดูทั้งอาเซียนแสดงให้เห็นว่าถ้าเกิด flow จะกลับเข้ามาคือกลับเข้ามาทั้งอาเซียน มากน้อยก็อยู่ที่แต่ละประเทศถูกไหมครับทั้งไทยฟิลิปปินส์อินโดแต่สิ่งที่มันทำให้เราเห็นแล้วตอนนี้คือมันอยู่ที่ต่ำ indicator มันอยู่ประมาณ 10% ดังนั้นมันรู้แหละว่ามัน oversold นะครับเพราะในอดีตจะเห็นครับว่าเมื่อ indicator ต่ำเห็นไหมครับ ตลาดก็จะดีดกลับเห็นไหมฮะแล้วเมื่ออินโดนีเซียฟิลิปปินส์ไทยก็คือไปด้วยกัน3ประเทศแต่ไทยเราดูจะอ่อนแอกว่าชาวบ้านเขาจากรูปนี้ก็จะเห็นครับเห็นไหมอินโดเนี่ยเขาขึ้นกุมภามีนาเมษาไทยเราไม่ขึ้นเห็นไหมฮะแล้วตอนกรกฎาสิงหาเนี่ยเขาขึ้นมาแล้วแต่ไทยเราทะลึ่งไม่ขึ้นเห็นไหมคือไทยเราจะ underperform กว่าอาเซียนนะครับดังนั้นณตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวรอลุ้นดูว่าไทยเรารอบนี้จะเป็นยังไง แต่ผมว่าอย่างต่ำที่สุดก็คือ รอดูสัญญาณกลับตัวของทั้งอาเซียนแล้วไทยเราก็น่าจะขึ้นตามอาเซียนได้ด้วยนะครับ ดังนั้นในฐานะที่อย่างลูกค้าผมสำหรับหุ้นไทยเนี่ยส่วนใหญ่ลูกค้าผมซื้อเป็น blue chip หมดดังนั้นผมจึงกังวลไหมมีความกังวล เพราะลูกค้าขาดทุนไงใช่ไหมมันจะไม่กังวลได้ไงถูกไหมครับนะเป็นผู้แนะนำการลงทุนแล้วแนะนำลูกค้าซื้อนะฮะแล้วยังลงต่อเนี่ยมันก็กังวลเป็นเรื่องธรรมดาครับนะฮะแต่พอดูโดยเหตุและผลที่เกิดขึ้นแล้วก็มาดูให้มันไกลหน่อยก็คือดูทั้งอาเซียนนะครับดังนั้นผมคิดว่าอ่ะไหนๆก็ไหนๆแล้วก็ลองลุ้นไปทีละสัปดาห์แล้วกันนะครับจนกว่าจะเห็นสัญญาณชัดเจนในตลาดอาเซียนว่าเฮ้ยมันเข้ามาแล้ว fund flow เข้ามาแล้วในอาเซียนนะครับดังนั้นจากนี้ไปก็ลุ้นกันดูครับทุกท่านนะครับส่วนวันจันทร์ก็เดี๋ยวรอดูครับว่าการที่ดาวโจนส์ลบแบบนี้เนี่ยนะครับลบ 748.16 ลบ 1.69% เนี่ยนะครับเช้าเอเชียจะเป็นยังไงนะครับ นะซึ่งผมก็ไม่รู้จริงๆนะเดี๋ยวรอดูไปพร้อมกันวันจันทร์ขอบคุณมากครับแล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ